หลังจากวิกฤตโควิดนะครับ การจัดมวย ก็ได้ซบเซา หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเกียรติกรีรินทร์โปรโมชั่นก็ได้เตรียมตัวนะครับที่จะกลับมาในการจัดมวยอีกครั้งหนึ่ง เราได้ร่วมมือกับ ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกในการจัดโครงการ ศึกกำปั้นสะท้านโลก กำปั้นล่าฝัน The Boxing Dream เพื่อทำการส่งเสริมและสนับสนุนนักชกในสังกัดเกียรติกรีรินทร์โปรโมชั่นให้มีรายการชกอย่างต่อเนื่อง และเราได้ร่วมมือกับทางพันธมิตรสปอนเซอร์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะหาแนวร่วมในการพัฒนา ในการสร้างสรรค์นักมวย เพื่อที่จะสร้างแชมป์โลกให้กับวงการมวยสากล ของประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามุ่งมั่นที่จะไปในสถาบัน IBF หรือสหพันธ์มวยนานาชาติในการกลับมาจัดมวยครั้งนี้ เราได้สื่อสารกับแฟนมวยผ่านแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ทั้งทาง Facebook YouTube และสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้แฟนมวยได้ติดตาม นักชกขวัญใจของเขาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะได้มีการ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระหว่างนักมวย ค่ายมวย นะครับเพื่อที่จะได้ให้นักมวยของเรานะครับรู้ถึงการพัฒนา อย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ได้รับเสียง ติชมจากแฟนมวย นะครับเพื่อที่จะพัฒนานักมวยของเราให้ดีขึ้นต่อไปครับ ทางค่ายเกียรติกรีรินทร์โปรโมชั่นนะครับได้รับเกียรติจากโค้ชแซมนะครับพี่กามนิตนารีรัตน์นะครับอดีตผู้ฝึกสอนทีมชาตินะครับได้เข้ามาช่วยติวเข้มแล้วก็พัฒนาฝีมือการฝึกซ้อมของนักมวยสากลในค่ายของเรานะครับซึ่งพี่แซมของเรานะครับก็มีฝีไม้ลายมือเป็นที่รู้จักในวงการมวยโลกเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะ กีฬาโอลิมปิกนะครับก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นระยะเวลายาวนานนะครับ ในครั้งนี้นะครับทางทีมงานเกียรติกรีรินทร์โปรโมชั่นนะครับก็ได้ดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มีพี่แซมนะครับมาช่วยพัฒนาฝึกซ้อมนักชกของเรานะครับเราเชื่อว่านะครับ ในการกลับมาครั้งนี้ของเกียรติกรีรินทร์โปรโมชั่นนะครับเราจะมีนักชกที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราในอนาคตเร็วๆนี้ครับผม สำหรับการจัดศึกกำปั้นสะท้านโลก กำปั้นล่าฝัน The Boxing Dream นะครับก็จะมีขึ้นในวันที่ 3 สิงหาคมนะครับที่ เวทีมวยสเตเดียมไนน์นะครับเป็นการชกของ แก่นนคร GPP เรือใบไข่มุกนะครับซึ่งเป็นอดีตแชมป์ IBF Pan Pacific รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทนะครับในครั้งนี้นะครับทางทีมงานก็ได้ตัดสินใจนะครับร่วมกันในการที่จะให้แก่นนครนะครับลดน้ำหนักมาในรุ่น 115 ปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่แก่นนครนะครับจะมีพลังหมัด กำปั้นหนักหน่วงยิ่งขึ้นนะครับ และเราเชื่อว่าแก่นนครเนี่ยครับก็จะมีโอกาสก้าวขึ้นสู่แชมป์โลก IBF รุ่น 115 ปอนด์ในอนาคต สำหรับในวันที่ 3 สิงหาคมนี้นะครับแก่นนครจะพบกับ นักชกจากฟิลิปปินส์นะครับคริสอัลฟาเต้ ซึ่งถือว่าเป็นนักชกที่มีฝีไม้ลายมือที่น่าจับตา อีกคนหนึ่งของวงการมวยของฟิลิปปินส์นะครับเป็นการเดิมพันการขึ้นชิงแชมป์ IBF Pan Pacific รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทซึ่งถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกนะครับก้าวสำคัญของแก่นนครนะครับในการที่จะผลักดัน เข้าสู่อันดับโลกของ IBF แล้วก็เป็นการที่จะ ให้แฟนมวยได้เห็นว่าการกลับมาของแก่นนครในครั้งนี้นะครับมีฝีไม้ลายมือพัฒนาดีขึ้นเป็นอย่างไรนะครับเราเชื่อมั่นว่าแก่นนครเป็นนักชกที่เป็นความหวังของแฟนมวยชาวไทยในรุ่น 115 ปอนด์อีกคนหนึ่งนะครับก็ขอกำลังใจจากแฟนมวย นะครับช่วยกันเชียร์แก่นนครและนักชกในสังกัดเกียรติกรีนโปรโมชั่นทุกคนด้วยครับ ในงานประชุมใหญ่ IBF ที่ผ่านมานะครับทางมิสเตอร์ดารี่พีเพิลประธานสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF นะครับได้เชิญ ท่านสมชายภูลสวัสดิ์นะครับซึ่งท่านก็ให้เกียรติร่วมเดินทางไปร่วมประชุมใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งก็ ทำให้ทางสหพันธ์มวยนานาชาตินะครับมีความมั่นใจเกี่ยวกับการดำเนินงานขับเคลื่อนของ IBF ในประเทศไทย แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านนะครับให้รับเกียรติเป็นรองประธานสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF มวยไทยซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับของ คนไทยนะครับที่ได้รับเกียรติจากสหพันธ์มวยนานาชาติในการทำหน้าที่ ในระดับโลกนะครับซึ่งก็เป็นมิติใหม่ของค่ายเกียรติกรีรินทร์นะครับที่จะได้ร่วมส่งเสริมมวยไทยไปในทิศทางสู่สากล ภายใต้การผลักดันของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสถาบันมวยหลักของโลกฝากท่านผู้ชมนะครับได้โปรดติดตามเรื่องราวของการเคลื่อนไหวของการพัฒนาวงการมวยไทย IBF นะครับขอขอบคุณท่านสมชายภูลสวัสดิ์ในการให้การสนับสนุนนักชกในค่ายเกียรติกรีรินทร์โปรโมชั่นทั้งมวยไทยและมวยสากล เพื่อที่จะผลักดันนักชกของเราให้ก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จในการเป็นแชมป์โลกของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ในอนาคตแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ผ่านทางสื่อโซเชียลทุกรูปแบบของทางเกียรติกรีรินทร์โปรโมชั่นเพื่อที่จะส่งเสริมมวยไทยไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ